สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพี และตอนนี้ผมก็อยู่กับสินค้าใหม่ล่าสุดจากแคมปัสนั่นก็คือแคมปัสกล่องเหล็ก Justice League นะครับ ผมก็ซื้อมาจากเซเว่นในราคาชุดละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ โดยในหนึ่งชุดเนี่ยจะมีกล่องเหล็ก Justice League ให้เราหนึ่งกล่อง แล้วก็ขนมแคมปัสหนึ่งถุงนะครับ กล่องเหล็ก Justice League จะมีให้สะสม หก แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะ เรามาดูแบบที่หนึ่งกันเลยนะครับ แบบแรกก็คือกล่องแบบที่หนึ่งก็จะเป็นลายแบทแมนนะครับ โหเท่มากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวกล่องเขาจะเป็นกล่องเหล็กนะครับ สวยมากเลยนะ เขาจะเป็นแบบพิมพ์ปั๊มนูนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆแบทแมนจะนูนออกมาอยู่ข้างนอกนะครับเพื่อนๆโหสวยมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับ นี่เลย โอ้สวยมากๆเลย เขาก็ออกแบบมาสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาการ์ดใส่ในกล่องกันดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เราเปิดลุ้นกันไปในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอามาลองใส่กล่องกันดูเลยนะ นี่ปิดได้พอดีเลย กล่องเหล็กนี้สะสมก็สวย ใส่ของก็ได้ด้วยนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะ กล่องใบที่สองนั่นก็คือใบนี้ครับ เป็นกล่องลาย Wonder Woman นะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ สวยมากเลยนะ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลย เป็นกล่องปั๊มนูนนะครับ สวยมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในกล่องนะครับ กล่องเขาก็แข็งแรงดีเหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็จะมีโลโก้ Justice League แล้วก็ Campus นะครับ เขาออกแบบมาได้สวยงามมากเลยนะ กว่าผมจะหามาครบทั้งหกลายนะครับ ผมก็ไปตามหาเซเว่นมาทั้งหมดหกที่นะครับ เดี๋ยวมาดูใบที่สามกันเลยนะครับ ใบที่สามนะครับจะเป็นลาย กล่องเหล็กใบที่สามนะครับ จะเป็นลายนี้นะครับ เป็นลาย The Flash นะครับ ว้าว เท่เลยนะครับ นี่ครับจะเป็นกล่องลาย The Flash นะครับ เขาออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะ ตรงกลางจะเป็นรูป The Flash นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นโลโก้ Justice League ส่วนด้านขวาจะเป็นโลโก้ Campus นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านในนะ กล่องเหล็กแข็งแรงทนทานเลยเพื่อนๆ ใส่ของก็ได้ใส่การ์ดก็สวยนะ น่าสะสมทุกแบบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องที่สี่กันเลยนะ กล่องที่สี่คือใบนี้ครับเฮ้ยกล่องที่สี่เป็นลายซูเปอร์แมนนะครับโอ้โคตรเท่เลยอะ แกะมาสี่ใบนะครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่หมดเลยนะ เป็นกล่องปั๊มนูนนะครับด้านซ้ายมีโลโก้ Justice League แล้วก็ด้านขวาเป็นแคมปัสนะโอ้โคตรเท่เลยอะ ครับนี้ก็จะเป็นด้านในนะ ขนาดกล่องจะเท่ากันหมดเลยนะครับ นี่แข็งแรงทนทาน น่าสะสมทุกๆแบบเลยนะครับ นี่ขนาดวางแค่สี่กล่องนะครับยังสวยเลยอะ สวยจนอดใจไม่ไหวเรามาแกะดูกล่องที่ห้ากันต่อเลยนะเรามาดูกล่องที่ห้ากันต่อเลยนะครับ กล่องที่ห้าเพื่อนๆว่าจะเป็นลายอะไรลองทายดูนะครับ และกล่องใบที่ห้าคือ ลายนี้ครับเฮ้ยเป็นกล่องลายอควาแมนนะครับ โอ้สวยงามมากเขาออกแบบมาได้แบบสุดยอดเลยนะ น่าสะสมทุกใบเลยอะสะสมก็ต้องสะสมให้ครบหกใบนะครับเพื่อนๆสวยมากเลยนะใส่ตู้โชว์ก็สวยนะ ใช้งานก็ได้นะครับใส่ยางลบใส่อะไรก็ได้นะเนี่ย ว้าวสวยมาก เป็นกล่องลายปั๊มนูนนะครับ กล่องสุดท้ายเพื่อนๆว่าจะเป็นอะไรครับลองทายดูนะจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าตัวร้ายนะครับเรามาแกะกล่องที่หกกันต่อเลยนะ กล่องใบที่หกเป็นลาย The Joker นะครับ โอ้สวยมากเลย นี่ครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลย เขาออกแบบมาสวยมากเลยนะ ตัวอักษรกับโจ๊กเกอร์แล้วก็โลโก้ Justice League กับแคมปัสจะเป็นแบบปั๊มนูนนะครับ นี่เลย โอ้เท่มากเลยนะ นี่ครับเราก็แกะครบทั้งหกกล่องแล้วนะครับสวยน่าสะสมทุกแบบทุกลายเลยนะ และนี่ก็เป็นกล่องเหล็ก Justice League ทั้งหกแบบนะครับสวยงามน่าสะสมทุกแบบเลยนะอยากเป็นเจ้าของกันบ้างแล้วสิหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะสวัสดีครับบ๊ายบาย